คุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ ทำอะไรอยู่ครับ ชื่ออะไรอยู่ครับ อืม ชูชีครับ ชูชีครับ อืม ใครมาหา ยายจุกมาหาลูกอ่ะ อืมยายจุกมาหา
ว่าไงสุดหล่อ เออเย็น
ยายจุกมาหา
วันนั้นสุกร์ขยะมีสองถุงยายไปทิ้งให้แล้วนะ
เอาจริงเหรอ
เออ
เอ้า
มีสองถุงตรงนี้ถุงตรงเนี้ย
อืม เหรอ
ว่าไงคะ
เมื่อไหร่
วันศุกร์ที่เนี้ยที่แล้วเนี่ย ถุงนี้มีสองถุงเออมันรถมันยังว่างก็ใส่ถุงไปทิ้ง
อ๋อ เมื่อวานเหรอ
วันศุกร์ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เย็นทิ้งอีกรอบหนึ่งวันอาทิตย์วันจันทร์มาเก็บว่าไงคะ
เหรอ โอ้เก่งใจขอบคุณค่ะ เหรอ
อ่า
ใช่เหรอ
ใช่
ถามพี่เอ็มก่อนว่าเอาขยะมาวางไว้
วันศุกร์นะเพราะว่า
มีแต่เมื่อคืนนะเมื่อคืนส่ง
แกไปข้างนอกไง
อ๋อ
เออมีสองถุงนี่หว่าเอาไปทิ้งแค่
แก้มเด็กไง
อืม อืม เนี่ยตาจับหนูเก่งอะเนี่ย
ใคร เมื่อกี้เขาเอาหน้าซบกับตรงเนี้ย
เออ คันคางอ่ะเนี่ยคันกับตรงเนี้ยน่ะ
ซบ ให้จุกหอมหน่อยสิลูก
เดี๋ยวจะดูแลเขา
เหรอดูวิว อื
ไอ้นี่ก็มาอยู่ตรงเนี้ยไอ้ไอ้
ม อืม
ไอ้ แหวงมาอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวอยู่นี้ได้กินมันกระจายตรงเนี้ย อ้วนดูขายังกับหมู ไอ้ใหญ่ยังวะเนี่ย
ตัวใหญ่แล้ว อย่าไปกินมดนะลูกนะ
แมวแมวนอนไงมันเนี่ยมันมีไอ้
เออไม่เห็นแมวยายจุกเลย
ยู แต่หยองหยองหยองอะไร มันนอนจมูกทิ่มผ้าไว้เนี่ย
เคิมเคิม
แล้วก็มันทิ่มทำไมอ๋อกลัวงูยุงกัดจมูก เอาแกงอะไรแม่ครัว โอ้โหหนวด
มานอนใกล้ยายจุก
เหนียว ยายฟันเทปไทย